สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะโอ้ยช่างเลื่อยไม้แบบบ้านๆนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ คือตอนนี้กำลังตกอกตกใจอยู่นะฮะ เราจะทำการตัด เฉพาะ ฐานล่างนะฮะตัวนี้ ก็คือจะทำเป็นปากฉลามเป็น
เข้าใจวิธีบากบ่
เป็นอ่า
ที่เธอก่อนนะ
ตัววีลงไปนะฮะแล้วด้านนี้จะเป็น
ต้องไปตับทีหลังเฮ็ดหัวหมาเฮ็ดเป็นบ่
ตัวนอนเข้าไป นะฮะ แล้วก็ ใช้สลิงติดไว้ที่ตัวข้างบนเลยนะฮะ ใช้บ่วงนาคบาศ รัดคอไว้นะฮะ แบบนี้ แล้วคนดึงนะฮะ ตัวนี้ตัวบ้านนะฮะ ตรงนี้เปิดเป็นตัว วี นะฮะแล้วก็ ปิดนะฮะ ปิดด้านนี้ออกนะฮะ ก็คือเลเยอร์ไว้แล้วนะฮะ
เอามาเอามาโทรศัพท์มึงเนี่ยมันที่พัง
เข้าไปลุยกันเลย
เอาเข้าในโฮม
รับโทรศัพท์ รับโทรศัพท์เหรอ
นี่วิธีบากบากจังสิ เดี๋ยวฟังก่อน บากตรงตรง
เออแล้วก็หักหลัง
เดี๋ยว ฟังก่อนเดี๋ยวเป้าเฮ็ด บากเข้าไปตรงๆอย่างนี้ ด้านนี้นะแล้วก็หยักมาลงอย่างนี้ เข้าใจเปล่าแล้วก็ค่อยไปสับข้างหลัง เข้าใจว่า
ก็เริ่มต้นนะฮะ เลี้ยงน้ำมันก่อนนะฮะ แบ็ค ดูไว้เฉย อันตรายถึงเอาหนีนะ เราก็เริ่มจากตัวนี้นะฮะ
ปาดมันก็ลงทั้งคนเนาะ ปาดทั้งพี่ปาดทั้งเหนือเนี่ยเราจะค่อยหักหลัง หักหลังมันก็ค่อยเอ็นลงเอ็นลงนั่นแหละ
มึงบ่เข้าใจ มึงบ่เคยปั๊มไม้ มึงบ่หูเรื่อง เขาหักคอมาหาซะก่อน
อันนี้ชอบ
อย่าเถียงอย่าเถียง
คือดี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 
กวกมันทีหลัง เอาสูงสูงก่อน นี่บากตรงตรงยังสินี่ แล้วก็บากเฉียงเฉียงลงให้มังสิให้มันเป็นปาก เข้าใจบ่
ก็นี่
เราคอยคอยมาหักทีหลังเอาอย่าเอาหอดต้นเดี๋ยวทีหลัง
นี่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  เอา มันจะมีอย่างกันนี่กันนี่
เอานี้เอานี้มันจังทิ้งยวบ
เอามันที่เกี่ยวอีหยังเหรอ
มันบ่ยวบ
มันบ่ยอมจังไดมันก็ได้เบิดละ
อย่าเถียงเดี๋ยวค่อยตัดได้นี่เอาวันนี้
โอ้ ย เราก็ เปิดปากก่อนนะ ดูไหมฮะมันเปิดปากแล้ว ตัวนี้ต้องเป็นตัว วี นะฮะ
แม่ที่ยังก็ขาวเหรอ โอ้กาบมัน กาบไม่สีขาว
เอาลง ไปกลับบ้านได้แล้ว
ประมาณนี้นะก็คือ คือสันเนี้ยมันจะ มันจะสูงนะฮะ สันนี้เปิดปาก เปิดขนานแล้วก็เปิด วี แล้วก็เปิด วี นะฮะวันนี้อธิบายเอกวันจบคลิปเองด้วยนี่นะฮะ โอ้ยเชียร์กันสุดๆ ถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน <laughs> วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อนสวัสดีครับ